ได้นะระยะได้นะ ถอยหลังนิดนึงดีกว่าแสงได้สว่างนิดนึงโอเคได้นะแสงได้นะ อ่ะ ก่อนอื่นแนะนำตัวนิดนึงนะคะแล้วก็พูดถึง character ในเรื่อง The Outing
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เจนนิสเจนิสตานะคะ ก็รับบทเป็นทาราค่ะในเรื่อง The Outing ค่ะ ก็ character ของตัวทาราคือทาราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเอ่อลูกของเอ่อ หนึ่งในบริษัทของทั้งสามครอบครัวที่จะมา outing กัน แล้วก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นมากมาย แล้วตัวทาราเนี่ยก็จะเป็นเอ่อนักบัญชีก็จะมีความแบบ เอ่อมีความโตเป็นผู้ใหญ่ มองโลกเฉียบขาด คำพูดก็จะไม่ใช่เป็นแบบ feel เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความแบบซับซ้อน แล้วก็ตัวทาราก็เจอเรื่องราวอะไรในชีวิตเยอะมากๆ ค่อนข้างที่จะ หนักเหมือนกัน แบบห่างไกลจากตัวเจนมากค่ะ
เออเวิร์กช็อปเป็นยังไงบ้างการทำงานอ่าตัวตัวแบบ character ตอนตอนเวิร์กช็อปอะไรเงี้ย
ค่ะก็ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเอ่อต่างจากงานที่เจนทำเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีความนิ่งขึ้นใช่ค่ะด้วยความเป็นผู้นำเป็นเอ่อ ลูกของบริษัทใช่ค่ะก็ลูกลูกของประธานบริษัทใช่ค่ะก็จะมีความแบบเป็นคนเอ่อ คิดก่อนพูดมีภาวะแบบโตเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ character ที่สวมเข้ามาเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะละเอียดเยอะ เราต้องเปลี่ยนตั้งแต่การพูดปกติเป็นคนพูดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องพูดช้าขึ้นนิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็ทุกตัวละครจะมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนใช่ค่ะก็ต้องเล่นแบบลึกมากๆ
อืมอย่างของเราเองอ่า ความท้าทายในในบทตัวเนี้ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
สิ่งที่
นอกจากนอกจากที่แบบว่าเราต้องแบบปรับตัวให้โตขึ้น นิ่งขึ้นอะไรเงี้ย
สิ่งที่ท้าทายมากมากที่สุดเลยคือความเป็นเอ่อเล่นแบบเหมือนไม่เล่นความเป็นธรรมชาติคือส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราเล่นกันเนี่ยก็ก็ก็จะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นละครเป็นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นเหมือนอย่างซีนกินข้าวหรือซีนที่ทำอะไรเป็นชีวิตประจำวันปกติเราต้องทำออกมาให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายเพราะว่าส่วนตัวเราเราไม่ค่อยได้รับบทอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยชอบจังเลยอยากทำแบบนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นแบบมนุษย์เงินเดือนทำงานออฟฟิศอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ก็ feel เอ่อ
feel นั้นไหม
หมหมายถึงว่าอ่าตัวคา character เหรอคะ
character
character คือเป็นลูกเจ้าของบริษัทที่เอ่อมีสามครอบครัวมาเปิดบริษัทด้วยกันแล้วเราอ่ะเป็นหนึ่งในผู้บริหารซึ่ง character ตัวเนี้ยคือการเป็นผู้บริหารเนี่ยมันก็จะต้องมีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากแล้วก็เอ่อเราจะต้องคุมคนให้อยู่แล้วเราเป็นนักบัญชีเราก็ค่อนข้างที่จะแบบมีอำนาจอยู่ในมือเยอะอะไรอย่างเงี้ยอะไรให้ผ่านอะไรไม่ผ่าน แล้วก็เรื่องราวในชีวิตก็คือมักเล่นตลกกับเราเสมอจะเจอแบบความยากก็คือเจอในสิ่งที่ที่ที่ไม่น่าจะเจอมันมีการแบบ เอ่อแฟนเราอย่างเงี้ยแบบไปแปลงเพศอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่รู้แอบ spoil ได้หรือเปล่าแต่ก็เป็นก็ก็ก็น่าจะได้นะอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นความช็อกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนคนหนึ่งต้องเจอเรื่องอะไรแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็มีความมีเรื่องพีคกว่านั้นอีกแต่ก็ขออุบไว้ก่อนเพราะว่าทุกตัวละครมันมีความลับมันมีความซับซ้อนของมันหมด เจเลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้น่าสนใจเราจะถ่ายทอดออกมายังไงแล้วก็คุยกับคุณชายอดัมก็คือมีโจทย์ว่าของเราจะไม่มีการ flashback เลยแบบน้อยมากๆถ้าจะ flashback ก็คือจะเป็นซีนก่อนหน้าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีเล่าถึงแบบว่าเอ่อเมื่อสิบปีที่แล้วเราเป็นยังไง
ไม่มีการย้อน
ไม่มีการย้อนขนาดนั้นเพราะว่าเราจะทำให้เหมือนชีวิตจริงมากที่สุดก็คือการถ่ายณปัจจุบันเหมือนแบบชีวิตจริงของเราอะค่ะเหมือนแบบเอ่อพี่รับรู้เรื่องคนนี้มาว่าเอ้ยคนนี้เป็นแบบแต่งงานกับคนนี้เราก็เพิ่งรู้เมื่อกี้แต่เราก็ไม่เคยเห็นว่าตอนที่เขารักกันสมัยเรียนเป็นยังไงมันก็ค่อนข้างที่จะยากมันก็ค่อนข้างที่จะท้าทายที่เราจะสื่อให้คนดูได้รับรู้ว่าเฮ้ยเราเคยรักกันมากขนาดนี้เมื่อสิบปีที่แล้ววันนี้ปัจจุบันเนี่ยสถานะมันเป็นยังไงใช่คนมันก็คือยากจริงๆค่ะท้าทาย
ท้าทายมากอ่ะแล้วอย่างการไป outing ของอาสามบริษัทมารวมกันเนี่ยของเราเนี่ยมันมีจุดพีคอะไรที่ที่เกิดเหตุการณ์ในในในงานในการ outing นี้เล่าได้ไหมคร่าว
คร่าวๆก็คือเอ่อใน outing เนี่ยในทุกคนในบริษัทต่างมีความลับเป็นของตัวเอง มันจะมีทั้งเรื่องเรื่องชู้ แล้วก็เอ่อมีความแบบความอาย ความแบบสิ่งที่ผ่านมาที่เราเจอมา คือมันมีหลาย ๆ อย่างรวมกัน ซึ่งแบบแต่เราทำเป็นเหมือนแบบปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนเราใช้ชีวิตประจำวัน ใช่ เหมือนว่าเฮ้ยมันคือเรื่องปกติ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมี
ๆอืม
ใช่ แล้วก็เรื่องราวที่มันจะค่อยๆเผยออกมาเนี่ยมันจะอยู่ใน outing สี่วันเอ่อสี่วันสามคืนนี้ คือทุกอย่างก็จะแบบแต่ละคนก็จะเห็นธาตุแท้ของแต่ละคนว่าใครเป็นยังไง ใครแบบชู้กับใครอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเจนคิดว่าแบบเรื่องความเป็นชู้สาว ซึ่งมันแบบว่ามันเป็นอะไรที่ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยจริง ๆ อะไรเงี้ย แบบเจ้าของบริษัทกับลูกน้องหรืออะไรมันมีแบบอย่างนี้ บางคนทำไปเพราะความอยากได้อยากมี หรือบางคนทำเพราะรักสนุก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะสะท้อนสังคมในระดับหนึ่ง
เรียกว่าคนดูจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างจากซีรีส์เรื่องนี้แน่นอน
แน่นอนค่ะ ต้องได้รับเอ่อบทเรียนหรือประสบการณ์ไม่มากก็น้อยเลยค่ะ
นอกจากนี้มันจะสอนอะไรไหม
จริงๆแล้วคือมันเป็นการที่เหมือนเราเห็นชีวิตคนคนหนึ่งที่ด้วยความอยากของเขาแบบเนี้ยจุดจบเขาจะเป็นยังไง หรือบางคนไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแต่ชีวิตกลับเล่นตลกทำให้เขาต้องมาเจอแบบเรื่องแย่ๆสุดท้ายแล้วอะไรที่จะทำให้เขาก้าวผ่านไปได้คือมันก็มีอะไรสอดแทรกหลายอย่างที่จะให้คนดูได้รับเอ่อเขาเรียกบทเรียนเหรออะไรประมาณนั้นนะคะ
อ่ะอยากถามความรู้สึกตอนที่คุณชายอดัมติดต่อมาว่าอ่ะเจนิส รับบทนี้ไหมความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้าง
อย่างแรกคือเจนก็แบบว่าเออขอดูบทแต่แต่แต่สิ่งหนึ่งในใจเนี่ยตั้งแต่ที่คุณชายอดัมทักมาก็รู้สึกเฮ้ยดีใจเพราะว่าเออขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเขาแบบทำเรื่องที่ได้รับรางวัลมีความเก่งมีทีม professional แล้วก็เออเรียกว่า real มากๆใช่ไม่มันไม่ค่อยเป็นละครละครหรือซีรีส์ที่ที่เจนได้ได้ทำเจนเลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะท้าทายสำหรับตัวเจนมาก เจนก็เลยอ่ะขอดูบทแล้วพอยิ่งดูบทก็ยิ่งรู้สึกว่าอุ๊ยอยากอยากเล่นตัวนี้มากๆเลยค่ะแล้วอีกอย่างเป็นการร่วมงานกับทาง Viu Original เป็นครั้งแรกก็เลยรู้สึกว่าเออขอขอขอทำงานนี้ด้วยละกันอะไรอย่างเงี้ยอยากทำ
อ่ะอย่างตัว character ของเราเนี่ยต้องร่วมอ่ะต้องแสดงกับใครเป็นหลัก
หลักๆก็จะมีเอ่อน้องสกายก็คือพี่เป็นพี่หรือน้องไม่รู้ท็อปแท็บค่ะแล้วก็พี่เพทายแล้วก็ตัวเอ่อใครอีกหน้าอ๋อแล้วก็อาภาซึ่งน้องเนี่ยเป็น trans ใช่แล้วก็เอามาเล่นเรื่องนี้จริงๆแล้วเราเราต้องรักกับเขา
อืม
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยเป็นผู้ชายเขาเคยคบกับเราเป็นสิบปีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบน่าสนใจ
ท้าทายเรา
ท้าทายค่ะเราจะได้รู้ว่าเออเราจะจะต้องรู้สึกยังไงเจนเชื่อว่าในชีวิตจริงก็จะก็ก็ก็มีคนที่มีแฟนที่เป็นแบบนี้เขาผ่านมันไปได้ยังไงแล้วเขารู้สึกยังไงก็เดี๋ยวจะได้มาถ่ายทอดให้ดู
อ่ะฝากซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะทาราใน The Outing ค่ะจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดไม่ให้ผิดหวังเลยเลยค่ะไม่ให้ผิดหวังกันเลยค่ะ
อ่ะเอาใหม่ห้าสี่สาม
ค่ะก็ฝากตัวทาราในเรื่อง The Outing ด้วยนะคะก็อยากจะให้ทุกคนคอยติดตามค่ะจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่เอาไมค์ออกให้ก่อน
ค่ะ